สวัสดีครับทุกท่านนะครับนี่คือช่อง Mocho Channel กันนะครับ นี่แล้วก็มา กางเต็นท์ที่หาดเทียนทะเลกันนะครับ ตอนนี้นี่ก็กำลังกางกันอยู่ใช่ครับ
มากางเต็นท์กันใช่ไหมอ่าพี่โยมาช่วยช่วยช่วยพี่กางเต็นท์ โอเคครับมีทีมงานกี่คนครับวันนี้นุ้ย
เอ๊ะไม่ใช่ทีมงาน
มีกี่คน มีกี่คน
สามคนนะ
สามหรือสี่
สี่
อ่ามากางเต็นท์กันนะครับแล้วก็นี่ นี่ก็ ขึงสมอบกสี่มุมก่อนใช่ไหม โอเคครับดูครับว่าจะเป็นยังไงครับ
มีค้อนป่ะต่อ
นะครับผม
ไม่ต้องเอาค้อนมาไหม โหน้ำทะเลใสมาก ใสสีเหลืองสะท้อนแสงเลย วันนั้นมาได้มุมนู้น ท้ายสุด
ขวาสุด ท้ายเดิน
ท้ายสุดนู่น วันนี้คนอาจจะไม่เยอะก็ได้ พรุ่งนี้คนจะเยอะ
เพราะว่าอะไรมา
พรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้มันชดเชย
ใช่
วันนี้วันหยุด
อ้าวรองเท้าแม่ ข้างนึง พรุ่งนี้เราค่อยขยับไปข้างหน้า ยกเต็นท์ยกขึ้นเลย <laughs> ยกเต็นท์ยกย้ายไงสิบโมง
เอาวันนี้ป้าจองผมยังที่จะไปดูหนังอ่ะ พรุ่งนี้เหรอ
ร้อยเสาร้อยเสา ไปโชว์ไปร้อยเสาดิ ทำไมจอมันชอบดับ ใสมากเออ มาถ่ายพี่เอิญเข้ากล้องด้วย อะไรเลยเตโช บอกว่าเนี้ยพาพี่เอิญมา
นอนอยู่
ฮะ พาพี่เอิญมานอนกลางเต็นท์
โอเคครับตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ เอามาดูภายในกันครับผม นี่นะครับภายในเต็นท์ก็จะประมาณมีสองสี่ประตูนะครับ สองหน้าต่าง ครับนอนได้สองข้างนะครับผม อืม นี่ก็สวยงามมีโมลิโมลิทำอะไรคะ โมลิทำอะไรคะ โมลิประกอบอะไรนะของเล่นใช่ไหม ใช่ไหมเดี๋ยวรอพี่โชว์ให้พี่โชว์ไปเล่นน้ำใช่ไหม โอเคเดี๋ยวมาประกอบของเล่นรอนะนะครับเต็นท์ตัวนี้เราก็มันจะมีหลังคาอีกชั้นหนึ่งนะ flysheet นะครับเราไม่ได้ขึงนะครับผมเข้ามาทะเลเราไม่ต้องใช้ เราใช้เป็น flysheet เป็นแบบตัวผืนใหญ่ขึงเพิ่มเอานะครับ เพราะว่าลมมันแรงนะมันเนี่ยครับมันตีกระพือเลยครับผม เราก็ใช้วิธีนี้เอา นะครับผม ก็นี่ดูด้านข้างนะครับ นี่ก็จะนี่ครับผมพอลมมาเราเปิดประตูหน้าต่างไว้มันก็ ไม่ปะทะลมนะลมก็จะผ่านมาได้ เพราะว่าช่องประตูหน้าต่างมันบานใหญ่นะครับมันก็จะผ่านทางลมมาได้ นี่ครับ นี่ครับผม เต็นท์นี้เหมาะสำหรับ กึ่งถาวรนะครับเพราะว่ามันหลังมันใหญ่ การพกพาหรือการกางบ่อยๆมันก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับผมเพราะหลังมันใหญ่มากเลย หกเมตรนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ นะครับตอนเย็นเราก็จะ ปิ้งย่างกันนะครับเตรียมเตาไว้แล้วเช่าเรียบร้อย อ่า นี่นะครับผม เลยครับ ครับตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วนะครับเราก็ไฟดับนะครับตอนนี้เราก็จะมาทำอะไรนะ ย่างกุ้งกันนะครับนี่ครับผมมีกุ้งเราย่างแล้ว นั่นก็ทีมงานทำอะไรครับ
ยำหอย ยำหอย
ยำหอยเอาหอยโตๆจุ่มๆครับหอย แซ่บฝั่งนี้ก็จะเป็น ต้มมาม่าครับของพี่โชนะครับต้มมาม่า ก็รอมันสุกก่อนนะครับ
ขังไม่อยู่เดี๋ยวยุงมันกัด
โอเคครับพี่โชก็อยู่ข้างใน
แม่ย่างอ่ะเร็ว
อันนี้ไฟมัน
ไม่อะแต่ยุงกัด
ตรงนี้ไฟมันดับนะครับเราใช้ไฟของเราในการเปิด เป็นแบตสำรองนะครับ เดี๋ยวรอสักพักรอไฟมานะมันจะมีไฟแสงสี วิบวับวิบวับ อ่าเดี๋ยวเรามีดนตรีเดี๋ยวเรารอไฟเรามาก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีไฟ จะย่างกี่ตัวย่างหมดเลยไหม
ย่างหมดเลย
ทีมงาน โอ้ตัวโต
กุ้งสด
แต่ไฟไม่ค่อยเห็นนะต้องไฟส่องหน้านิดนึง โอเคนะครับก็เสร็จเป็นบางส่วนนะครับสำหรับกับข้าวเย็นนี้กันเรา ทีมงานผู้มีเกียรตินะครับคนย่าง ต้อยติ่งนะครับ คนย่างกุ้ง นี่ก็วิวออกไปทะเลเลยนะครับ อืม อ่า
ๆติ่งเลยเหรอ
อ่า อ่าตั้งแต่ชื่อตั้งแต่สมัยยายหมายตั้งนะครับต้อยติ่ง โอ้ยว่า คนนี้ทำหมูกระทะก็ได้ เออหมูกระทะพวกนี้
เอาให้
นะครับเรากำลังซวยกันอยู่ครับ
นะเอามานี่มาวันนี้ไม่กินแล้วเหรอ
กุ้งใช่ไหม
เอาเอาซิปตัวไหนมาซิปหาซิปมาไง
อืม โอ้โหยกยกจานเลยครับเดิน
หาซิปหาซิปซิปอยู่นี่ซิปซิปอยู่นี่ นี่นี่เอามาเนี่ย
อ่ะ
มานี่ครับ
หัวมัน
อืมมันมันไม่กิน ข้าวเหนียว
โอเคครับนี่ก็เช้าแล้วครับหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้ว ทีมงานเราก็ งอมครับงอมแดด ไปดูเด็กน้อยครับ นี่ครับเป็นไงครับ เจ๊เป็นไงมั่ง อันนี้ไอโชว์กำลังเล่นน้ำ บุรียังไงครับหนุกไหม หนาวไหม
พูดเหรอเต่า เต่าก็ได้ เต่าด้วยเต่า
พูดดิ
เต่า อย่าร้อง
พูดว่าไง สวัสดี
ร้อง
เพิ่งพูด
ผมแสบตา
ก็ไม่เป็นไรไม่ต้อง
ป๊าป๊าเอากล้องลงได้ไหม ป๊าเอากล้องลงได้ไหมอ่ะ
อ่ะ สวัสดีอะไร
อะไร
พูดดิเปิดช่องสิสวัสดีครับทุกคนวันนี้
สวัสดีค่ะเพื่อน
วันนี้อยู่กับช่อง
ๆนี่อยู่กับช่อง
ช่องอะไร
Mocho Channel จับกล้องหน่อย
เออไม่ได้ครับมันเปียกครับ อ่ะพูดไงพูดต่อไปฮะ
สามารถ
วันนี้เราจะมาที่ที่ทะเล
สามารถดูน้ำได้ด้วย สามารถดูน้ำได้ด้วย
ที่เกาะหาด อะไรอ่ะ
ใช่
ที่เที่ยวอะไรอ่ะ
สัตหีบหาดเทียน
สัตหีบ
ใช่ นี่มีพี่โชว์ด้วยนะครับพี่โชว์เล่นน้ำอยู่ใช่ไหม โมนี่ก็จะไปเล่นน้ำกับพี่โชว์
โอ้โห เต่าลอย
เออ
เต่าไงโอ้ ย ตาย
อ่ะ
อาโยนให้หน่อย
ให้โยนอีกแล้ว
ให้โยน
เตรียมตัวนะ
โอเค
ไปไหนนะไปเอาไปไหน
โอ้โห ไป ไปไปไป ตกตก เออ
ยังไงทำได้นะ
ได้ละ
โอเคเยี่ยม โอเคครับในพี่โชก็เล่นน้ำอยู่ใช่ไหมช่อง Mocho Channel ใช่ไหมสนุกไหมครับ
โอ้ยสนุกอ่ะโอลี่
นะ
อาโยนมานี่
โอเค เราจะดูมาม้าเขาเนี่ยครับริมหาดจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คนก็กางเต็นท์อยู่ ยังไม่ไม่ครบนะครับ ก็ นี่ครับผมก็กำลัง
ลงไปให้พ่อ
กางเต็นท์ริมริมหาดนะครับผม
โทษโทษโทษน้ำลาย
นี่ครับก็จะมี มีหมาทะเลด้วยนะครับ เต้มีหมาทะเลด้วยนะ เต้มันนั่งอยู่นะ
เล่นสายกันไป มันมีหมาตัวนึงมันน่ารักมาก
หมาทะเล เห็นไหมครับ
แม่
เห็นไหมครับ มีหมาทะเลดูตรงนั้นนะ ก็นั่งชมวิวอยู่ ระวังโดนหัวกันครับ
เดิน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  บายโยนให้หน่อยเดิน